สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราได้รับพัสดุมานะครับ เป็นอาหารเต่านะครับ ขนาดทดลองนะครับ ยี่ห้อ โบเล็บไทยนะครับผม เพราะว่ามันมี2สูตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้น้องเต่าชิมดูนะครับ ว่า น้องจะกินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นะครับ แกะกล่องออกมานะครับเขาก็จะให้มา2ถุงนะครับแพ็คถุงมาสวยงามนะครับผมสีน้ำตาลจะเป็นสูตร original นะครับ หน้าตาก็น่าทานนะครับผม สำหรับสีเขียวนะครับเป็นสูตร พรีเมียมนะครับผม ลักษณะเม็ดก็จะคล้ายๆกับ คล้ายๆหญ้าเนาะนะครับ แกะให้ดูนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ หน้าตาน่าทานเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะลองกับสูตร พรีเมียมก่อนแล้วกันเนาะเป็นสีเขียวนี่นะครับผม ในถุงเขาให้มาประมาณ50 กรัมนะครับตอนนี้ให้ จากคนในกลุ่มเต่านะครับ ส่งมาให้ทดลองฟรี น่ารักมากเลยนะครับ ส่งฟรีเลยนะฮะไม่คิดค่าส่งไม่คิดค่าของเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนเนาะนี่ครับ สองสูตรนะครับ original แล้วก็พรีเมียมนะครับ ให้น้องเต่าของเราทั้ง4ตัวนะครับ ทดลองอาหารนะครับนี่นะฮะ ตัวครับ เดี๋ยววันนี้จะได้กินอาหารอันไหนนะครับนี่นะ ครับ เห็นเขาบอกว่ามันนิ่มไวด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำลงไปนะครับอันนี้ต้องแช่น้ำก่อนนะครับให้น้องนิ่มนะครับผม ประมาณนี้พอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก นาทีหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยว เรามาลองให้น้องเต่ากินกันนะครับผม นะครับหลังจากผ่านไปประมาณ1 นาทีนะครับโอ้โห น้องนิ่มไวมากเลยนะครับนี่นะ เม็ดฟูฟ่องเต็มถ้วยเลยนะครับโอ้โหนิ่มเลยนะ หน้าตาน่ากินเนาะนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องลองทานดูนะครับผมก่อนทานก็เดี๋ยวเทน้ำออกก่อนนะครับ น้องนิ่มไวมากเลยนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะอย่างผมเนี่ยตอนเช้าต้องออกไปทำงานเนาะก็ ถ้ามารอนั่งรออาหารเต่านิ่มก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม อันนี้แป๊บเดียวนะครับ แช่น้ำไว้ประมาณสัก1 นาทีนะครับผม เดินไปแต่งตัวออกมาโอ้โหนิ่มเลยครับนี่นะฮะ ไปนิดนึง นะฮะเดี๋ยวเราจะลองให้น้องเต่าทานกันนะครับอันนี้โบเล็บไทยสูตร พรีเมียมนะครับผมเดี๋ยวลองให้น้องเต่าทานดูนะครับ จะทานไหมเอ่ยนะครับ ลงไปเลย โอ้โหเม็ดใหญ่มากเลยนะครับพอแช่น้ำแล้วเม็ดใหญ่มาก มาลองกันสิอาหารใหม่มันเป็นยังไง ทานเลยครับ ลองดมนะครับ เอ๊ะแปลก ไม่เคยกินนะครับ เอ๊ะอะไร นี่น้องทานแล้วนะครับ โอ้โหทานแล้วนี่ ทานแล้ว ปกติเด็กที่บ้านชอบให้ป้อนอาหารนะครับ นี่เจ้าเบิ้ม เจ้าเบิ้มกินอาหารเองด้วย นี่ ธรรมดาต้องให้ป้อนนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ น้องทานอย่างอร่อยเลยนะครับนี่โอ้โหพี่เบิ้มปกติพี่เบิ้มเป็นคนกินยากมากเลยนะครับผมต้องป้อนนะ นี่น้องโควิดนะครับโอ้โห ของจานเลย น้องเซอร์ไพรส์นะครับน้องพี่ไว้นะครับโอ้โหกินกันใหญ่เลยนะ กินกันอย่างอร่อยนะครับผม นี่นะ โอ้โห พี่เบิ้มกินใหญ่เลยครับพี่เบิ้มโอ้โหสงสัยพี่เบิ้มจะชอบนะครับ นี่ กินกันใหญ่เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่นะครับสูตรนี้นะฮะอันนี้ โปรเล็กไท สีเขียวเป็นพรีเมียมนะครับผม แล้วก็นี่สีน้ำตาลเนาะ เป็น original นะครับ ตอนนี้ลองสูตรพรีเมียมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองสูตร original เนาะโอเคครับผม นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ